โอ้ย เมีย ไปไสวะเมียวะ
โอ้ย ยังเฮ็ดหยัง
ซอกหาเมีย
อยู่บ้าน
จักเขาไปไสเดี๋ยวนี้
ยากนำเมียคือ ยากนำเมียคือข่อยสิบ่เจ้า
โอ้ย จักสิว่าจั่งใดดอกคันเราบ่ซอกหาก็ว่าเราบ่รัก
ถ้าบ่ฮัก
อืมคันเราบ่ถามหาก็ว่าเราบ่รักคือถิ้มข้อยแท้วะ
ว่าบ่สนใจ
เออ
บ่เลื่อนกันดอก
บ่ลืมกันบ่เมียเจ้าก็ได้
อืม คันนอนว่าซั่นคันเฮาหันหลังก็ยาก
เป็นคือกันอยู่ติ
แขนข่อยจนลอยลีบหมดอะแขนนี่
เป็นหยัง
ก็ต้องพลิกไปหามันน่ะนะ
ต้องให้มันนอน ใส่แขนนี่
เออ
คันบ่ซั้นว่าเรานอกใจ
แม่น
บ่คือเก่า ถามเรา
จะเป็นบ่คือเก่านะ
อืม
เฮ้ยตะกี้นะ
อืม
อยากปานใดก็กอดอยากปานใดก็บาย
หอนเราหอมซุมื้อติ
เออ
บอกรักเราซุมื้อบ่
เออ
ซุมื้อนี้ว่าเราบ่บอกรัก
โอ้ยอีภาคมึงเอ้ยกูก็อยากอายสังขารกูเดี๋ยวนี้
<laughs> บ่คิดว่าเราเฒ่าเด้เนาะ
กูก็นักกี่กระเดียมปากอยู่เด้อมันอยู่มาก็สิครบสองร้อยปีแล้ว
เจ้าก็บ่เฮ็ดจั่งซี้เนาะยามเขานึ่งข้าวอยู่ก็จ๊ะรักนะว่าเว้ย รักเจ้าเด้อ
จะแม่มันเด้ มือหนึ่งเนาะ
เออเป็นหยังต้องมื้อหนึ่งคือบ่สองมื้อ
มือสองมันบ่ทันได้แล้ว
ติเอามื้อหนึ่งก่อนเอา
เอามือหนึ่งซะก่อน
อืม
ข่อย ไปอุดร
อ๋อ
เลยโทรกลับขึ้นมาบ้าน
อืม
โทรขึ้นมาสิแม่นหลานหลับวะ
เออ
เอา ยายนั่นอยู่ไสสนอก
อืม
จังได้จังว่า กำลังขึ้นไปเสื่องกันอยู่กับสู้ว่าซั่น
เอา
เคอรี่ว่าซั่น
เมียเจ้าน่ะ
เอื้อง
ว้ายว่าจั่งซั้น
ปาดไปแต่แม่ว่าซั่นนก
บ่สูนไปหยังบัดนี้
ไปยิงกระหมองมันถิ่มทั้งคู่เลยสนอก
ทางหลาน
กูรับผิดชอบ
เออ
ว่าแล้วมันก็ โดนเติบ ข่อยโทรไปอีก
เออ
เป็นไหน เรียบร้อยแล้ว
เสร็จทั้งสอง
เออ
โอ้ยจั่งซี้แหม
เสร็จทั้งสองมึงลากไปไว้สาเลยนะสาหลังบ้าน
เออ
เดี๋ยวกูไปกูสิไปจัดการ
เออ
เอา เห็นห้องบ่มีสาได้หรอวะสัน
เอา
บ่มีจังไหนกูขุดไว้สัน
เออ
มันบ่มีข่อยอยู่นี่จักปีแล้วมันบ่มีสาว่าสัน
อืม
เจ้าโทรผิดบ่เด้อนี่ว่าสัน ข่อยมาเบิ่งเบอร์โทรผิด โอ้ย
<laughs>
จักบอกไผยิงไผผู้บัดนี้
โอ้ย ตำรวจก็สินำหาเจ้าแหล้วเจ้าเป็นคนโทรเนาะ <laughs> โอ้ตายฟรีเลยเนาะ
ตายฟรีเนาะ
โอ้ยเนาะ สร้างเป็นเนาะเจ้าก็ได้เนาะ
ห่วยข่อยก็ว่าเมียข่อย เล่นสู้กับเคอรี่ไปเนาะ
อืม
ไปอีกแล้วกับเคอรี่ว่าซั่น
เออ
ห่วยยิงแมงทิ่มเลยน่ะว่าซั่นดอก
เออ บ่แม่น
ยิงแล้วลากไปไว้สากูสิไปฝังเอาดอกซั่นดอก
เออ บ้านเขาเพิ่นบ่มีสา
บ่มีสาว่าซั่นว่า
<laughs>
มีสาอยู่ไสเดี๋ยวนี้ว่าซั่น
โอ้ย เห็นบังเอิญคักเนาะ <laughs> เอ้ยเขาบ่เฮ็ดจั่งซั้นดอกลูกเมียเราคนคนดีอยู่
แม่ ห่วย เพิ่นแม่นเจ้าเจ้าโคไปแล้วว่าเมียเจ้าเล่นสู้เจ้าสิบ่สั่ง
โอ้ยข้อยก็คือกันแหล้ว ตั้งยิงแม่นทั้งสองนี่คือกันแหล้ววะ
ไว้ปากเผาสิว่าเนาะ
อือไว้ปากพาวโลดซั่น
บักเผาอยู่ไสสิว่าอีก
พาวอยู่ไสสิว่าน่ะ <laughs> โอ้ยสิว่าแนวใด
ยากตัวซุมมนุษย์เมียนี่
อืม
เงินเด้
ฮะ
เงินได้บายอยู่บ่
บ่ได้บาย
แต่ว่าเงินบ่อึด
ซุมื้อนี้เขาบ่จ่ายเงินเดือนเป็น เงินสดเดะ
บ่
โอนโลด
โอน
ฮอดเดือนมาโอน
อืม
โอน ชื่อบัญชีเราเป็นหยัง
บัญ บัญชีเฮา
เอ ที เอ็ม อยู่นำมันเนาะ
เอ ที เอ็ม อยู่น้ำมันสมุดอยู่น้ำมัน
เออ มันฮอดฮอดรู้ฮอดเวลาออก เขาสิโอน
เฮาบ่มีสิทธิ์เอาสมุดไปเบิกรัดทางนี้ก็บ่ได้
โอ้แล้วซาดเทื่อสิค้นหาสมุดอยู่หั้น
โอ้ย
มันกดเอาเบิดแล้ว โอนเข้าบัญชีมันเรียบร้อยครับ
ปั๊บ
อืม
กิ้งเข้าฝุ่นต่อเลย
มีแต่ สิกินหยังมื้อแลงเนี่ย <coughs>
อืม
ของติดกินหนัง
กินกุ้งเผานะเฮ้ยกินหยังแนวแพง
อืม
ปลาหมึกแห้งเนาะไปปิ้ง
อยากกิน อยากกินหมูหันนะ
<laughs>
จักมื้อแซ่บๆแน่ว่าซั่น
โอ้ย
โอ้ยบ่แซ่บแล้วมันอ้วน
แต่ละพันแปดพันเก้า
ตำตำบักหุ่งนะ
อืม
จะ สอกใส่
อุ้ย
สั่งขาแมงไว้สาอีกซะบ่
<laughs> ของแท้เลยติบัดนี้
อืม เออมาแล้วไปตลาดก่อนเด้อ
เอาสิไปซื้อหยังเมียเสื้อใส่ไปซื้อหยัง
เพราะนะไปหาซื้อแนวมาห่างมันนี่ละ
ห่างเมีย
ซื้อแมงบ่วง
<laughs> ดักไว้หน้าประตูรถติ
เออ
โอ้ยของล่มปากแตกเลยแม่เนาะ <laughs> ไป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 
เจ๊ให้เว้ย
ลงไปหดน้ำบักพร้าวก่อน โอ้
ฮ้อนเอา เอาพี่อ้ายไปไส
ไปตลาด
ไปตลาดบ่เออว่าสิฝากซื้อมีดโกนนำแหน่
ซื้อมีดโกน
อืมมันละยาวเหรอกระโปรงอีกแล้ว
โอ้เนาะ
ฝากซื้อในเด้อมีดโกนกับน้ำยานำ
กูบอกให้เอายาฆ่าหญ้าฉีดแต่ฝุ่นก็แล้ว
โอ้ยซื้อมาให้แหน่เด้อ
เออเออเออ
โอ้ยาวคักยาวแน่เว้ย บ่มีไผทอกูแล้วล่ะ ในย่านนี้ คนไปซื้อมีดโกนก็นานมาตายห่าแท้บุ ป๊าด ยาวโพดโพ บักโม่บักอื้อ ป๊าด ยาวคักยาวแน่
ป้า ทั้งนั้นมันบอกกูซื้อมีดโกนน่ะแม่
พี่อ้ายคือนานมาแท้ โอ้ย ซะแม่นฟูคักฟูแน่
ป้า อีละ
แม่นหยังพี่อ้าย
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดอิหยัง
ป้าดเหงาปานนั้นจิ
ก็ยาวดอกเนาะทั้งยาวทั้งเหนียว
หาได้ผัวสิบ่ มีดหวดพุ่นบ่ถางเขา
เป็นหยังคือว่าซั้น
โอ้ยมันยาวโพด
อิหยังยาว
มึงถามหมอยจิ
สาหมอหยังสาวิกผม
ฮะ
สาวิกผมเบิ่งดูล่ะบ่มีแนวจับ วิกผมนี่ก็โอ้ย
วิก
เออ ซะแม่นอันนี้คัก หยาบเหนียว
กูว่ามันอันนั้น
ว่าแม่นอันใด
มึงก็บอกกูซื้อมีดโกนมาไหม
เอาสิมาโกนอันนี้ออกเนี่ยให้มันเหลือตั้งแต่นี่มันเนี่ยดำๆมันเนี่ย นี่แหมพอจะเอาดำๆมันเนี่ย
โอ้ กูว่ามัน
โอ้ ไปดอก
รุ่นนี้กูก็บ่เอาแล้ว